สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะลูกกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับการเรียนรู้เล่มนี้นะคะเตรียมสอบเข้าป .หนึ่ง นั่นเองค่ะลูกถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะนำหนังสือขึ้นมาแล้วทำไปกับคุณครูแม่หนูเลยค่ะเชิญค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะให้เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้าเจ็ดสิบนะคะคำสั่ง ขีดเครื่องหมายถูกลงในสี่เหลี่ยมใต้คำตอบที่ถูกต้องมาดูข้อที่ยี่สิบหกนะคะมีมะละกอห้าผล ซื้อมาอีกสองผล รวมมีมะละกอกี่ผลค่ะข้อนี้นะคะคำตอบคือข้อไหนเอ่ยให้ลูกขีดถูกได้เลยค่ะ ยี่สิบเจ็ด มีเงินสี่บาท คุณแม่ให้เงินอีกสี่บาทรวมมีเงินกี่บาทค่ะข้อนี้ทำยังไงคะคำตอบคือข้อไหนเอ่ยขีดถูกได้เลยค่ะ ยี่สิบแปด เลี้ยงปลาไว้หกตัว ได้มาอีกหนึ่งตัวจะมีปลาทั้งหมดกี่ตัวค่ะ หาคำตอบนะคะแล้วเช็คถูกได้เลยค่ะ ยี่สิบเก้า มีไข่ไก่เจ็ดฟองแตกสามฟอง เหลือไข่ไก่กี่ฟอง คำตอบคือข้อใดคะลูกขีดถูกได้เลยค่ะข้อที่สามสิบ มีดอกบัวตูมเก้าดอก บานแล้วหกดอกเหลือดอกบัวตูมกี่ดอกค่ะข้อนี้เอามาทำยังไงเอ่ยแล้วคำตอบคือข้อไหนคะลูกขีดถูกได้เลยค่ะจากนั้นเปิดหน้าถัดไปนะคะ จากนั้นให้ลูกเปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบสองนะคะคำสั่งขีดเครื่องหมายถูกใต้ภาพต่อไปนี้ข้อที่หนึ่งภาพที่ออกเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกับภาพทางซ้ายมือค่ะภาพทางซ้ายมือก็คือภาพกบนั่นเองนะคะแล้วที่ออกเสียงพยัญชนะต้นนะคะเหมือน ในภาพนี้คือหนึ่ง สอง สามหรือสี่คะเช็คถูกได้เลยค่ะจากนั้นเรามาดูข้อสองนะคะภาพที่ออกเสียงพยัญชนะต้นเหมือนกับภาพทางซ้ายมือค่ะภาพทางซ้ายมือก็คือภาพนี้นะคะภาพอะไรเอ่ยค่ะภาพบ้านนั่นเองนะคะแล้วลูกมาหาดูนะคะว่าคำไหนที่ออกเสียงนะคะเหมือนภาพนี้นะคะ สาม ภาพที่ออกเสียงสระ เหมือนกับภาพทางซ้ายมือค่ะเสียงสระนะคะลูกค่ะภาพอะไรเอ่ย ภาพหนูนะคะแล้วสระอะไรเอ่ยค่ะเรามาดูนะคะหนึ่ง สอง สามหรือสี่คะเช็คถูกได้เลยค่ะ สี่ ภาพที่ออกเสียงตัวสะกด เหมือนกับภาพทางซ้ายมือค่ะ ออกเสียงตัวสะกดนะคะเหมือนภาพนี้นะคะข้อที่หนึ่ง สอง สามหรือสี่คะลูกเช็คถูกค่ะ ข้อที่ห้า ภาพที่ออกเสียงสระเหมือนกับภาพทางซ้ายมือค่ะเรามาดูภาพทางซ้ายมือภาพอะไรเอ่ยค่ะ ลูกคิดว่าเป็นภาพไหนคะเช็คถูกได้เลยค่ะจากนั้นเปิดหน้าถัดไปค่ะ จากนั้นให้ลูกเปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบสามนะคะคำสั่งขีดเครื่องหมายถูกใต้ภาพต่อไปนี้ข้อที่หกภาพใดที่ออกเสียงสระเหมือนกับภาพทางซ้ายมือเสียงสระนะคะเหมือนภาพนี้มีคำว่ากะทิค่ะลูกคิดว่าเป็นภาพไหนคะเช็คถูกเลยค่ะ ข้อที่เจ็ดภาพใดที่มีลักษณะนามเป็นตัวเหมือนกับภาพทางซ้ายมือค่ะเก้าอี้นะคะมีลักษณะเป็นตัวแล้วภาพไหนคะที่มีลักษณะเป็นตัวเช็คถูกเลยค่ะข้อที่แปดภาพใดที่มีลักษณะนามเป็นเล่มเหมือนกับภาพทางซ้ายมือค่ะ ดูหนังสือนะคะมีลักษณะเป็นเล่มแล้วมีภาพไหนอีกคะ เช็คถูกได้เลยค่ะ เก้า ภาพใดที่มีลักษณะนามเป็นเครื่องเหมือนกับภาพทางซ้ายมือค่ะ ภาพอะไรเอ่ยค่ะให้ลูกมาดูนะคะ แล้วก็เช็คถูกได้เลยค่ะข้อที่สิบภาพใดที่มีลักษณะนามเป็นดอกเหมือนกับภาพทางซ้ายมือค่ะดูภาพทางซ้ายมือนะคะภาพอะไรเอ่ยแล้วมาดูข้างในค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะลูกคิดว่าภาพไหนคะเช็คถูกได้เลยค่ะจากนั้นส่งผลงานของเด็กๆนะคะให้คุณครูเช่นเดิมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะไม่ยากเลยค่อยๆคิดค่อยๆตอบแม่หนูนะคะคุณครูทุกท่านนะคะรอชมงานของเด็กๆเสมอค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องการดูแลสุขภาพการล้างมือนะคะแล้วที่สำคัญเลยเป็นเด็กดีของทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ